สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ กะมาเบิ่งคลิปวิดีโอนะครับ คอนเสิร์ตการกุศลนะครับ เพื่อรถกู้ชีพตำบลท่าหาดยาวของเฮานะครับ เฮาเฮ็ดมาจะครบปีเร็วๆ นี้นะครับ เราก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็พยายามมากนะครับ รพ.สต. ท่าหาดยาวของเรานะครับ ร่วมกับทีม อสม. แล้วก็ทีมคณะนะครับ ผู้นำพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็ทีมที่ช่วยเหลือนะครับ สำหรับงานก็จบไปด้วยความสนุกสนานนะครับ ความมอบความสุขให้กับทุกๆ คนนะครับ ก็มีความสุขแล้วก็รอยยิ้ม พร้อมทั้งอิ่มบุญกลับบ้านด้วยนะครับ โดยเฉพาะทีมผู้นำนะครับ อสม. แล้วก็พี่น้องทุกๆ คนนะครับ ก็ได้มาม่วนหน้าฮ้านนะครับ นำกันนะครับ พร้อมกับทีมงานต่างๆ นะครับ ปล่อยความสนุกสนาน พร้อมทั้งอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจไปด้วยนะครับ
อีสานบ้านของเฮา อาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู้ฟ้าฝน เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา
<laughs>